มีล่าสุพรริยตุลีอันั นให้ใสองคนเนี่ยแบบอันนี้คู่นี้คู่นี้อยากให้ตกกันเนี่ยหนูว่าให้ตกกันเนี่ยวตกอันนี้คู่เนี้ยไม่ใยากแตะให้ออวเลยฮะแต่สี่คนเนี้ยอยู่ตรงนี้นี่สวยมากยุ่งไม่อยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวคูปล่อยไม่ปล่อยตัวนะเอ้าฉันเกิดมากับสายนาดุจแรงลมหายใจเดียวกันฉันเด็กเปิดแล้วน้า คนทุกข์เคยล่องลอยาดุกันิเกินอันความงามเหล่นั้นกันมาเป็นปลอ Nå drar vi dit